บางคนก็มาเก็บข้อมูลปุ๊บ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 แล้วเขา ฝึกตัวเอง โลดแล่นจริงๆต้องยอมรับว่า เขาฉลาด ฉลาดในที่นี้น่าจะเป็นบุญเก่าเขาด้วยนะว่าเขาไปทดลองทดลองแล้วทดลองอีกเพราะเขาต้องเผชิญกับไอ้ตัวสมหวังผิดหวังสมหวังผิดหวัง แล้วไปทำมันก็ไม่ได้สักทีไม่ได้สักทีคือเขาเขาต้องหาทรัพย์ไงโยม สิ่งแรกเขาคือเขาต้องทำกุศลให้ได้ทรัพย์มาให้ได้ เมื่อได้ทรัพย์เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเขาใช้ทรัพย์ไปต่อบุญของเขายังไงใช่ไหมแล้วเขาจะพัฒนาทั้งศีลสมาธิปัญญาก็เกิดขึ้นยังไง เขาก็เห็น แล้วมันมันมันขึ้นมาจริงๆอันนี้ก็พูดไว้พอประมาณอย่างนี้เดี๋ยวลงรายละเอียดมันไม่ดี คำว่าไม่ดีในที่นี้หมายความว่า มันต้องค่อยๆฝึกทีละคนจริงๆให้ให้ความฉลาด แล้ววันนี้ก็โมทนากับท่านทั้งหลาย ตั้งใจเดี๋ยวพระจะให้พร โมทนาขอกุศลที่ตั้งทั้งหลายตั้งใจให้เป็นผู้มั่นคงในพระรัตนตรัย ขอให้ท่านทั้งหลายหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเทวดารักษา เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายเป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลายไฟสตรายพิษโรคร้ายอย่าได้เบียดเบียน มีสีหน้าที่ผ่องใสสมาธิตั้งมั่นเร็วไม่หลงทำการกิริยาปรารถนาทรัพย์ ปรารถนายศปรารถนาความสุข ศีลสุขสมาธิสุขปัญญาสุขมรรคสุขผลสุขนิพพานสุขให้สมปรารถนา ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตา
โต
ชิโตสัพพเวรมติ
กันโต
นิพุโตจตุวังบวสัพพี
ทิโย
วิวาชันตุสัพพโรโควินาศ
สตุมา
เตภวัตวันตรายโยสุขีที
กา
ยุโกภวะอภิวาทนาสี
ติ
สนิจังวุธาปจายโน
จัตตา
โรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พระลังสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว คือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่
มีขันธ์
ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดี สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด
ส่วนสัตว์เหล่าใด
ที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วย เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษม กล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเทินสาธุสาธุสาธุ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิพุทโธเมนาโถ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิธัมโมเมนาโถ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิสังโฆ เอายอมกราบพระกันอีกครั้งหนึ่งออกกราบ กราบ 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 อ่าเรียบร้อยเอ๊ะเมื่อกี้